ครับนักเรียน ในครั้งที่แล้วที่เราเรียนกันไปก็สอนกันไปหมดแล้วนะครับ เป็นเรื่องในกรณีแรกและกรณีที่สอง ก็คือสองวิธี เดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวเราเพิ่มเติมสักหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะสอนวิธีลัดนะครับอ่ามาครั้งนี้ ครั้งนี้ครูได้สั่งงานได้สั่งงาน ครั้งที่แล้วได้สั่งงานไปแค่นี้นะครับ แค่ตรงบวกกับลบยังไม่ได้สั่งงานที่เป็นคูณกับหารเลยอ่าเรามาดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยวครูจะสั่งงานเป็นข้อสองใหญ่ตรงนี้นะครับที่วงสีน้ำเงินตรงนี้นี่ ข้อสองใหญ่เดี๋ยวเรามาทำกันสักข้อสองข้อเพื่อเป็นตัวอย่างและที่เหลือ ก็ครูก็จะให้เราไปทำเองนะครับอ่าเราลองมาดูข้ออ่าครูเริ่มเป็นข้อท้ายแล้วกันคือจะเป็นข้อยาก อ่าข้อหกกับข้อแปดแล้วกันนี่ข้อหกข้อแปดที่วงไว้อ่ามาดูข้อหกก่อน ข้อหกเขาบอกยี่สิบเอ็ด เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด x ซึ่งวิธี วิธีการทำอ่ะเราจำเรื่องสมบัติการสมมาตรได้ไหม สมมาตรถ้าสองฝั่งเท่ากันมันทำไมสลับที่กันได้ แล้วก็เอาอ่ะเพื่อให้มองง่าย ศูนย์จุดเจ็ด มาไว้นี่ x เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ใช้ได้เฉพาะกับเครื่องหมายเท่ากับนะครับที่ว่าสองฝั่งเท่ากัน อ่ะเพื่ออันนี้จะได้มองง่ายขึ้นเอ้ยปกติเราใช้ x อยู่ฝั่งซ้ายมันจะได้มองง่ายขึ้น อ่ะวิธีการทำ ศูนย์จุดเจ็ด มันทำการคูณกับ x อยู่เราก็แค่ต้องเอา ศูนย์จุดเจ็ด เข้ามาหารทั้งสองฝั่ง อ่ะ ศูนย์จุดเจ็ด x หาร ศูนย์จุดเจ็ด คุณจะเรียกว่าหารแล้วกันตัวส่วนน่ะเพราะมันจะได้มองมองง่ายตัดง่ายอะไรแบบนี้อ่ะยี่สิบเอ็ด หารด้วย ศูนย์จุดเจ็ด เรียกว่าการหารแล้วกัน ที่จริงแล้วมันคือเศษส่วนแต่ก็มันใช้มันเปลี่ยนรูปเป็นการหารได้เหมือนกัน อ่ะตัดกัน ตัดกันอ่ะเหมือนกันตัดกัน มันตัดกันได้ได้แค่กรณีการคูณนะครับถ้าเกิดมันติดบวกอยู่จะไม่สามารถตัดกันได้สมมติอ่ะอันนี้ครูเสริมเข้ามานะครับถ้า ศูนย์จุดเจ็ด อันนี้คือตัดกันได้นะ ศูนย์จุดเจ็ด x เนี่ย มันทำการคูณกับ x อยู่แบบนี้แล้วหารด้วย ศูนย์จุดเจ็ด อย่างเงี้ยตัดได้ หนึ่ง หนึ่งเหลือ x เดียว แต่ถ้าเกิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ด บวก x ส่วนด้วย ศูนย์จุด เจ็ด อย่างเงี้ยตัดกันไม่ได้นะครับเพราะมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรอยู่ เครื่องหมายบวก เราก็ต้องทำการบวกข้างบนก่อนแล้วค่อยมาทำการหารข้างล่าง นะครับอ่ะ อันนี้ก็ตัดกันก็จะเหลือแค่กลับมาครับกลับมาอันเดิม ตัดกันปุ๊บเหลือแค่ x ตัวเดียว อีกฝั่งหนึ่งคือ ยี่สิบเอ็ด หารด้วย ศูนย์จุดเจ็ด วิธีการหารนะครับวิธีการหารทศนิยมน่าจะเรียนกันมาบ้างแล้วก็ทวนหน่อยหนึ่ง เราต้องทำให้ตัวหารนั้นน่ะเป็นอะไรก่อนเป็นจำนวนเต็ม อันนี้เราเลื่อนไปหนึ่งจุดหรือก็คือคูณสิบเข้าไปแต่เราคูณสิบข้างล่างก็ต้องคูณสิบข้างบนด้วยข้างบนก็จะกลายเป็นสองร้อยสิบหารด้วยเจ็ด ดังนั้น หารกันปุ๊บเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดเหลือศูนย์อ่ะเหลือสามสิบ ดังนั้น x เดียวเท่ากับสามสิบนั่นเอง แค่นี้เองครับในข้อหก อ่ะเดี๋ยวครูเว้นไว้ให้ดูสักประมาณห้าวิเผื่อใครอยากจะดู หนึ่ง สอง สาม สี่และก็ห้านะครับ อ่ะต่อไปดูข้อข้อแปดนะครับอ่ะครูลบนะ กระดานมีพื้นที่น้อย อ่ะข้อแปด ข้อแปดคือห้าสิบห้า เท่ากับ x ส่วนด้วย ศูนย์จุด สี่ อ่ะจะสลับฝั่งกันก่อนเพื่อให้ง่ายต่อการมอง x หารด้วย ศูนย์จุดสี่ ใช้สมบัติสมมาตรนะครับ การเท่ากันสามารถสลับฝั่งกันได้อ่ะ วิธีการทำอันนี้อันนี้มันทำการอะไรกันอยู่ มันทำการหารกันอยู่ก็คือ x หารด้วย ศูนย์จุดสี่ วิธีการที่จะทำให้มันหายไปก็ต้อง คูณ ศูนย์จุดสี่ ทั้งทั้งฝั่งซ้ายแล้วคูณเข้าฝั่งซ้ายเพื่อให้เหลือ x ตัวเดียวก็ต้องคูณฝั่งขวาด้วย ก็จะกลายเป็น x หารด้วย ศูนย์จุดสี่ คูณด้วยศูนย์อ่ะคูณให้เป็นจุดแล้วกันเดี๋ยวเด็กสับสนอ่ะจุด ศูนย์จุดสี่ อืมใช้จุดไม่เอาใช้วงเล็บดีกว่า อืมอันนี้คือการคูณกันอยู่นะครับมันติดกันเท่ากับห้า ห้า อันนี้เราใช้จุดใช้เป็นเครื่องหมายคูณได้ แต่ว่าเราใช้ติดกันมาแล้วอ่ะใส่วงเล็บไว้ คูณด้วย ศูนย์จุดสี่ เพื่อง่ายต่อการมอง อ่ะอันนี้คือคูณกันอยู่นะติดกันนี่ที่เราเคยสอนกันไปแล้ว ตัดทอนกัน ศูนย์จุดสี่ ตัด ศูนย์จุดสี่ เหลือแค่ x ตัวเดียวอันนี้ได้หนึ่ง หนึ่งอันนี้คือมันตัดกันตัดกันแล้วได้ได้ได้หนึ่งนะครับ ก็คือ x คูณหนึ่งก็ยังได้ x x หารหนึ่งก็ยังได้ x ดังนั้นก็เหลือแค่ x ตัวเดียว อันนี้ x เท่ากับห้าสิบห้าคูณ ศูนย์จุดสี่ วิธีการคูณทศนิยมง่ายมากอย่าเพิ่งไปมองจุด มองแค่ตัวเลขเลขคือศูนย์กับสี่ก็คือศูนย์ สี่ก็คือสี่อ่ะสี่หารด้วยห้าสิบห้า สี่ ห้า ยี่สิบตัวแรกใส่ศูนย์ทดสอง สี่ ห้า ยี่สิบไปคูณตัวที่สองนะนี่คูณตัวแรกก่อนคูณตัวที่สอง แล้วยี่สิบทดอีกสองเป็นยี่สิบสอง แล้วเราค่อยนับจุดอ่ะมีกี่จุดหนึ่งจุดใส่จุดดังนั้น x เดียว เท่ากับ ยี่สิบสองนั่นเองครับ ง่ายมากๆอ่ะเดี๋ยวข้อที่เหลือข้อหนึ่งถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ข้อเจ็ดเดี๋ยวให้ทำเป็นการบ้านนะครับก็แสดงวิธีทำเหมือนเดิม แก้สมการอะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเหมือนเดิม และก็ไม่ต้องแต่ใครอยากตรวจคำตัวคำตอบก็ตรวจใครไม่อยากตรวจไม่ต้องตรวจนะครับ อ่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็ทำลงกระดาษทำลงสมุดหรือกระดาษก็เขียนชื่อให้เรียบร้อย พอเสร็จแล้วก็ส่งมาเข้ามาในอัลบั้มเพิ่มเพิ่มเข้ามาในอัลบั้มเหมือนเดิมนะครับ อ่าช่วงนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าก็ยังไม่ชัวร์ว่าโรงเรียนจะเปิดไหมก็ สอนแบบเหมือนกักๆหน่อยนึง ก็อยากให้มาเจอกันมากกว่าจะได้สอนได้เต็มที่นะครับเพราะว่ามันบางทีเราไม่ได้สื่อสารซึ่งกันและกันก็จะทำให้มันลำบาก อ่ะ สัปดาห์นี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ